สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PloyNoy Channel วันนี้นะคะพลอยก็จะมาคอสชิสุคุตันนะคะ ไปถ่ายวิดีโอโปรโมทมหาลัยนะคะ ซึ่งพลอยก็จะให้ดู บรรยากาศอะไรนี้ แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายแบบข้างในนะคะ อาจจะให้ดูว่า คอสชิสุคุไปอะไรอย่างนี้เนื่องในโอกาสที่ได้เช่าชุดมานะคะ ก็จะรีวิวชุดด้วยแล้วก็แจกวาร์ปร้านเช่านะคะ ซึ่งจะบอกว่าชุดสวยมากเลยทุกคนค่ะพลอยก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ประมาณว่าเราไปถึงที่มอแต่งตัวไปพายถ่ายรูปอะไรเป็นยังไงนะคะ แต่ความจริงตอนที่พลอยไปก็คือ จะมีน้องอีก 3 คนนะคะ ไปคอสเพลย์แล้วก็ไปถ่ายคลิปโปรโมทของมหาลัยด้วยกันค่ะ feel เหมือน นั่งเรียนอะไรอย่างนี้แต่หลักๆก็จะให้ดูรีวิวชุดด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะดูแปลกๆหน่อยแล้วก็ <laughs> อยากให้ทุกคนนะคะ enjoy และก็สนุกไปกับมันนะคะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ไปกันได้เลย นี่อันนี้คือเอาออกมาแล้วนะ ลืมถ่ายก็เลยวางไว้ก่อนนะ ชุดก็คือ ดู ของร้านนี้แบบ ของร้านปราสาทแมว อุ้ยตื่นเต้นมากทุกคน ก็คือตื่นเต้นมาก นี่นะคะก็จะมี ซองหอมก็ใส่ไว้ในถุงไว้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาชุดออกมาให้ดูนะคะ นี่เลยทุกคนดู detail ชุด ร้านปราสาทแมวคือแบบ <gasps> หุยอันนี้คือพลอยเช่ามานะคะ ก็คือแบบ มันสวยมาก ดูความลูกไม้กุหลาบ กระโปรงอ่ะคือแบบ คือมันจึ้งอ่ะ ปังมาก ดู อุ้ยดูชาย โอ้ชายกระโปรงนี่คือแบบสุดๆ ความจริงของก็ครบนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายพวกพ็อปเล็กๆน้อยๆเนาะก็จะให้ดูประมาณนี้ นี่ อุ้ยผ้าแบบ ด้านหลังอุ้ย สวยอ่ะ นี่นะคะเราก็ จะไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งตอนแรกเราคิดว่าเรามาสายเว้ย แต่ความจริง คือเขานัดเลทอยู่แล้วใช่ป่ะล่ะ ทุกคนได้ยินไหม อาจจะพูดเสียงเบานิดนึง ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องน้ำนะคะ ก็มาดูวิกดูอะไรอย่างนี้ นี่ว่าจะ เติมหน้าเพิ่ม ไฮไลท์ดั้งหายไปแล้วอ่ะ นี่นะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ชื่ออะไรเอ่ยคนนี้
ชื่อไมค์ค่ะ
เขาเป็นตัวอะไรคะ
อิซานะค่ะ
และคนนี้นะคะ
ชื่อเทมฮะคอสเป็นจิฟูยูค่ะ
เฮ้ยขอบคุณนะคะ ไว้เจอกัน นี่นะคะ เพื่อนก็เล่นเกมรอ
Pro player
ลงแรง ลงแรงเหรอ
แรงไหม
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปเล่นที่ห้อง ซึ่งไม่เหลือใครเลยนอกจากเพื่อน ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ จะไปเปลี่ยนชุดแล้วกลับบ้าน ก็คือถ่ายรูปมาได้นิดนึง เพราะขนตาจะหลุด หน้ามันมากทุกคน เดี๋ยวค่อยไปไอ้นี่ แต่งเอา ค่ะ ก็สามารถไปดูคลิปได้ที่ TikTok นะคะ ค่ะพลอยก็แต่งตัวอะไรอย่างงี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้คือพลอยก็เทสอยู่บ้านนะ ตามคลิปที่ไปก่อนอันนี้คือเป็นคลิปที่ไปพายที่มหาลัยนะคะ ก็คือได้ ไปถ่ายคลิปโปรโมทของมหาลัยนั่นเองค่ะ และจะบอกว่า อย่างที่บอกเลยว่าชุดอะ สวยมากเช่ามาจากร้านนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็คือแม่ค้าตอบไวมาก แล้วก็ชุดคือดีมากทุกคน คือมันลายแบบว่าลายทั้งชุดเลยและสวยมาก สิ่งที่ประทับใจสุดๆเลยก็คือวิกด้วย เพราะวิกดีมาก วิกสวยมาก คือมีคนชมเยอะมากว่าวิกสวยมากอะไรเงี้ย โอ้ยเดี๋ยวจะให้ดูแบบว่า detail รายละเอียดนะคะ นี่ แป๊บนะทุกคน ข้างล่างมันจะแบบเละๆจะให้ดูประมาณนี้ <laughs> สวยมาก อ่ะดู detail ดูตรงนี้นะ อันนี้คือใส่สุ่มนะคะ มันเลยดูพองมากดู ทุกคนมันแบบ ดูผ้าแบบ โดยเฉพาะตรงนี้คือมีลายนะ สวยมาก ชอบมากทุกคนแบบ มันเลิศมาก เดี๋ยวพลอยก็จะให้ดูรูปเต็มตัวนะคะ อันนี้คือพลอยใส่สุ่มของพลอยเองนะคะ มันก็คือจะบานแบบสวยมาก คือแบบหลงรักชุดร้านนี้มากๆเลยทุกคน ทำหน้าแบบตัวละคร นิดนึง ทำหน้าแบบตัวละครนิดนึง <laughs> ค่ะพลอยก็ลงคลิปใน TikTok ด้วยนะคะ อย่าลืมไปดูกันนะ นี่ แล้วก็มี Facebook Instagram นะคะ แล้วก็ Twitter ไปติดตามผลงานคอสเพลย์ของพลอยได้เลยนะคะ รู้แล้ว ตอนแรกพลอยคิดว่าพลอยลืมอะไรบางอย่างเว้ย พลอยลืมพูดว่าสูดดมต้นคลิปงั้นเดี๋ยวพลอยจะพูดตอนนี้เลยดีไหม <laughs> ก็คือ ตอนที่พลอยไปถ่ายที่มหาลัยนะคะ ก็คือเป็นแบบ ตาอาจจะดูแบบแต่งหน้าอะไรเงี้ยอาจจะดูไม่ค่อยสวย เพราะว่าตอนนั้นคือมัน เหมือนว่าแบบ ติดตาสองชั้นใหญ่เกินไป แล้วก็แบบ ติดขนตาไม่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนเทสอยู่บ้านเนี่ยจะแต่งหน้าดีกว่าปกติเลย คือเหมือนว่ามันใจเย็นละมั้งเวลาเราอยู่บ้านแล้วมันแบบมันไม่ได้เยอะไม่ได้หลุดอะไรอย่างงี้ก็ไม่แน่ใจ อย่างวันนี้คือก็คือได้เทสอยู่บ้านใช่ไหมคือแต่งหน้าอีกรอบแล้วก็คือ โดยรวมมันก็โอเคอะ โดยรวมมันคือดูดีกว่าตอนแบบไปไพ่อะ นี่แบบเป็นทุกครั้งเลยนะไม่ค่อยเข้าใจตัวเองว่าทำไมชอบแต่งหน้าแบบว่าอยู่บ้านอะไรเงี้ย สวยกว่าตอนไปถ่ายข้างนอกไปงานเขาอะไรเงี้ย เอาจริงๆคือชอบมากๆ คิดว่าต้องมีเช่าร้านนี้ซ้ำสองแน่นอนทุกคน ร้านคุณจีนะคะ ก็จะมีขายคอนแทคเลนส์พร้อมส่งด้วยยังไง ถ้าใครแบบว่าอยากจะไปซื้อคอนแทคเลนส์แบบ รีบใช้อะไรอย่างงี้ก็สามารถไปซื้อที่ร้านนี้ได้เลยเช่นกันนะคะ คือคลิปนี้จะแบบฝากหลายอย่างมากหน่อยนะ ก็คือพลอยจะขอฝากร้านเช่าชุดคอสเพลย์ของพลอยไว้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะพีชุดคอสนะคะ สามารถไปได้ที่เพจนี้หรือ Instagram นี้เลย ก็คือทักไลน์ต่อไวสุดนะคะ อาจจะมีตอบช้าบ้างนะคะ เพราะว่าแบบแม่ค้าตอบคนเดียวเนาะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ